สวัสดีค่ะท่านผู้ชม วันนี้ก็จะมาอัปเดตฟักแฟงนะคะ ที่เราได้ห่อถุงไว้นะคะ กันแมลงแล้วก็กระรอกเนาะตอนนี้ก็เริ่ม ลูกโตแล้วนะคะ แล้วก็เปลือกเขาก็จะแข็งแล้วนะคะ วันนี้เราก็เพิ่งจะแกะถุงออกนะคะ ก็คิดว่าคงไม่น่ามากัดเนาะกระรอกอะค่ะ เพราะว่าเขาก็ไม่ได้มากัดกินยอดของฟักแฟงหลายวันแล้วนะคะ ตั้งแต่ที่เราเริ่มห่อมาก็ไม่เห็นยอดฟักแฟงหายไปเลยนะคะ อันนี้เราก็ ห่อไว้กัน แมลงวันทองมาเจาะนะคะ ก็จะผิวสวยนะคะ ลูกที่เราห่อเนาะลูกไหนที่เราห่อไม่ทันก็จะมีรอยเจาะบ้างนะคะ ฟักแฟงอ่อนนะคะ หน้าแกงแล้วก็หน้าต้มจืดนะคะ พอดีเลยนะคะ พอดีทำกับข้าวเลยค่ะ แต่ว่าเราก็คืออาจจะกินไม่ทันเนาะ อันนี้ก็จะเป็นลูกแรกนะคะ ที่โดนแมลงวันทองเจาะไปเนาะก็จะขึ้นนวลแล้วนะคะ เริ่มที่จะ ค่อนข้างแก่แล้วนะคะ เราก็จะเก็บไว้ให้เขาแก่เนาะแล้วก็คือจะเก็บได้นานเนาะ ก็เพิ่งแกะถุงออกวันนี้นะคะ ก็คือจะผิวสวยนะคะ ถ้าไม่ห่อไว้ก็คงจะไม่ได้สภาพนี้นะคะ ก็จะต้องมีรอยแมลงวันทองเจาะบ้างนะคะ ค่ะวันนี้ก็พามาอัปเดตฟักแฟงเนี่ยค่ะ ก็ ที่จริงถ้าเขาติดนะคะ ถ้าลูกไม่เหลืองแล้วก็เหี่ยวไปนี่จะได้ประมาณ 15 ลูกนะคะ อันนี้ก็คือเราผสมเกสรช่วยแล้วเนาะแต่ว่า ก็มีร่วงนะคะ แล้วก็มีแบบฝ่อบ้างนะคะ ลูกเหลืองแล้วก็ร่วงไปค่ะ ก็ได้ประมาณ 8 ลูกนะคะ ต้นนี้เนาะต้นเดียวนะคะ เรามีเถาเดียวค่ะ ได้ 8 ลูกนะคะ ก็ถือว่าเยอะเนาะแล้วเขาก็โตพร้อมกันนี่ค่ะ เราก็แทบจะกินไม่ทันเลยนะคะ ค่ะวันอาทิตย์ที่ผ่านมานะคะ ก็มีโอกาสได้เข้าป่านะคะ ไปเก็บเห็ดดินนะคะ แล้วก็เป็นเห็ดรวมนะคะ ส่วนอาทิตย์ก่อนหน้านั้นนะคะ เราก็ไปเก็บเห็ดโคนอย่างที่เราลงคลิปไปเนาะเห็ดโคนก็ได้เยอะเหมือนกันนะคะ ส่วนเห็ดดินนี้นะคะ ถ้าเราแกงไม่หมดเนาะก็จะถนอมอาหารนะคะโดยการต้มแล้วก็ใส่เกลือนิดนึงนะคะ แล้วก็ปล่อยไว้ให้เย็นนะคะ พอเย็นแล้วก็ตักใส่ถุงนะคะ เข้าช่องฟรีซไว้เนาะ ภาคอีสานนะคะที่เขาไปเก็บเห็ดมาได้เยอะๆเนาะแล้วก็กินไม่ทันแล้วก็จำหน่ายไม่ทันนะคะ เขาก็จะเก็บ วิธีเดียวกันนี่ค่ะ ก็คือจะต้มแล้วก็เข้าช่องฟรีซไว้ค่ะ เวลาเราอยากแกงตอนไหนนะคะ ก็ เอาออกมาแกงได้นะคะ เอามาทำอาหารได้นะคะ ก็คือเก็บไว้ได้นานเนาะ อันนี้ก็เป็นวิธีถนอมอาหารนะคะ ที่ชาวอีสานเขาทำกันนะคะ อันนี้ก็คือเห็ดดินเห็ดรวมนะคะ ที่เราไปหามาเมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมานะคะ